นี่นะคะวันนี้นะคะเราจะเข้าไปในเมืองกันเนาะเราจะไปแลกรางวัลกัน เราถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะเก้าสองเจ็ดนี่จะเป็นลอตเตอรี่ที่มิ้นถูกเนี่ยเดี๋ยววันนี้ไปดูขั้นตอนกันว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยทำยังไงกว่าจะได้เงินมาเนาะนี่นะคะลอตเตอรี่ นี่ค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ถึงในเมืองแล้วเนาะวันนี้เราจะมาแลกลอตเตอรี่นี่ค่ะนี่โชว์หลักฐานหน่อยอันนี้คือรางวัลเลขท้ายสามตัวนะเลขท้ายสามตัวเนี่ยเก้าสองเจ็ดนะคะก็คือเราจะได้เงิน สี่พัน บาทแต่ว่าเขาจะหักเปอร์เซ็นต์เรานิดหน่อยก็คือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยู่หน้าร้านแล้วนะคะเรามาแลกลอตเตอรี่กันเนาะเดี๋ยวดูขั้นตอนกันก็คือจะเป็นชื่อร้านจินดาพันธ์นะคะ
ป้าเลยไปเช่าฝั่งนู้นอยู่ อันเนี้ยบ้านป้าเอง จินดาพันธ์มาจาก อ๋อเพราะตอนนั้นไปแลกฝั่งนู้นตอนนั้นถูกสองตัวสี่ใบ
ตอนนี้เราได้เงินมาแล้วเนาะจากการแลกลอตเตอรี่ค่ะ แลกลอตเตอรี่แล้วเนาะอันนี้จะเป็นเนี่ยค่ะรางวัลก็คือแลกมาแล้วนี่รางวัลที่รางวัลเลขท้ายสามตัวนะคะอันนี้คือเงินนะคะนี่บรรยากาศโดยรอบของร้านเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้มินได้เงินมาแล้วนะคะก็คือเป็นเงินที่แลกจากรางวัลลอตเตอรี่เนาะเอ่อทางร้านเนี่ยเขาจะหักเราประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะก็คือเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ประมาณเอ่อเกือบ สี่พัน ค่ะก็คือนี่รางวัลได้มาแล้วนี่ค่ะ โอเค ทีนี้นะคะเราจะมาดูในส่วนของลอตเตอรี่หนึ่งใบนะคะถ้าถูกแต่ละรางวัลเนี่ยให้ดูยังไงเนาะอันนี้จะเป็นตัวอย่างลอตเตอรี่อันหนึ่งนะคะเอ่อทีนี้สังเกตว่าบริเวณด้านหลังเนี่ยมันจะมีบอกเป็นรางวัลค่ะสังเกตดีๆจะมีบอกเป็นรางวัลเนาะว่าแต่ละเอ่อลอตเตอรี่แต่ละใบเนี่ยมีรางวัลอะไร ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นเลขท้ายสามตัวนะคะอย่างที่มิ้นถูกเนี่ยก็คือเอ่อหลังจากที่ถูกรางวัลเนี่ยเรามีโอกาสที่จะแลกลอตเตอรี่เนี่ยเป็นเวลาสองปีหมายความว่าถ้าถูกวันที่หนึ่งมกราปีหกสามเนี่ยจะแลกได้ช้าที่สุดเนี่ยประมาณช่วงเดือนหนึ่งมกราปีหกห้าค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆอะค่ะใน สลากแต่ละใบที่ขายเนี่ยเขาส่วนหนึ่งก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลเขาจะมีการแบ่งให้รัฐบาลเนาะบางส่วนก็คือถ้าไม่มีผู้มารับสลากเนี่ยหรือว่าไม่มีคนมารับรางวัลเนี่ย รางวัลของผู้ที่ถูกนั้นเนี่ยก็คือจะให้เป็นรายได้แผ่นดินไปลองคิดดูนะในแต่ละงวดเนี่ยคือกองสลากเนี่ยขายลอตเตอรี่ได้เยอะมากคือยังไงเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถึงแม้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งหลายคนเนี่ยแต่ว่าเขาก็ต้องเอ่อยังไงก็คือได้เงินจากรายได้ที่ขายอยู่แล้วเนาะเพื่อที่จะส่วนหนึ่งก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลแบ่งให้ รัฐบาลเนี่ยไปใช้บริหารประเทศหรือว่าแบ่งเป็นให้เงินแผ่นดินไป สิ่งที่ต้องทำคือถ้าเป็นรางวัลใหญ่นะก็คือให้เขียนชื่อไว้เอ่อเหมือนเขียนว่าฉลากอันนี้เป็นของเราเนาะหรือบางคนก็คือจะแจ้งความบันทึกประจำวันไปแต่ว่าถ้าเป็นถูกรางวัลที่เอ่อเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวบ้างเนี่ยก็คือรีบให้เอาไปแลกนะคะที่จะแนะนำก็คือให้เอาไปแลกรีบเอาไปแลกร้านใกล้เคียงก็ได้หรือว่าถ้าเอ่อถูกรางวัลใหญ่จริงๆก็คือเข้ากองสลากไปแลกก็คือคุณจะได้เงินชัวร์ๆลอตเตอรี่เนี่ยหรือว่าหวยเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นการเสี่ยงอย่างหนึ่งเนาะถ้าเราเล่นอย่างพอดีนะคะก็คือจะเป็นสิ่งที่เหมือนเล่นเพื่อเอาสนุกเอาขำๆอย่าไปซีเรียสว่าเอ๊ะฉันต้องได้รางวัลใหญ่หรือว่าอะไรเพราะว่าอย่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นการที่เราเหมือนเสียเงินไปเยอะๆเราไม่ได้คืนก็คือซื้อคนเราถ้าซื้อใบเดียวอะถ้ามันจะถูกก็คือถูกแล้วแต่ดวงของแต่โชคแต่ละคนเนาะยังไงทุกคนโชคดีนะคะงวดหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า
อย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องด้านล่างตรงนี้เนาะแล้วก็ด้านบนจะเป็น ไอ จี ส่วนตัวนะคะอย่าลืมติดตามผลงานนะคะยังไงติดตามได้ในคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวจะทำคลิปดีๆออกมาให้บ๊ายบาย